คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตไม่ก้าวหน้า แม้พยายามเปลี่ยนหลายอย่างแต่ก็ยังเหมือนเดิม คลิปนี้จะพาคุณค้นพบพลังของนิสัยเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในทุกวัน สิ่งเล็กน้อยที่อาจมองข้ามแต่สามารถพลิกเส้นทางชีวิตได้อย่างมหาศาล ฟังจบคุณจะรู้วิธีเริ่มต้นเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่วันนี้ โดยไม่ต้องรอจังหวะพิเศษ หนึ่ง นิสัยก่อนนอนที่ทำให้ตื่นมาสดชื่น การนอนหลับเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายและสมองได้ซ่อมแซมตัวเอง แต่คุณภาพของการนอนไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนชั่วโมงเพียงอย่างเดียว สิ่งที่เราทำก่อนนอนมีผลต่อความสดชื่นในเช้าวันถัดไป การสร้างนิสัยเล็กๆก่อนนอนช่วยให้ร่างกายเตรียมเข้าสู่ภาวะพักผ่อนอย่างเป็นธรรมชาติ ลดการกระตุ้นประสาท และปรับสมดุลฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการนอนให้ทำงานเต็มที่ เมื่อพฤติกรรมเหล่านี้กลายเป็นกิจวัตร ร่างกายจะจดจำสัญญาณและปรับเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้รวดเร็ว ทำให้การหลับลึกและการฟื้นฟูมีประสิทธิภาพ ความสดชื่นในตอนเช้าจึงตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ หนึ่งในสิ่งสำคัญคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ห้องนอนที่มีอุณหภูมิพอดีแสงสลัว และเงียบสงบช่วยให้สมองรับรู้ว่าได้เวลาพัก การลดใช้หน้าจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก่อนนอน ช่วยให้ฮอร์โมนเมลาโทนินไม่ถูกรบกวน เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอทำให้สมองคิดว่ายังเป็นเวลากลางวัน ส่งผลให้การหลับล่าช้าและพักผ่อนไม่มีคุณภาพ การเลือกกิจกรรมผ่อนคลายแทน เช่นการอ่านหนังสือเบาๆ การฟังดนตรีบรรเลง หรือการหายใจลึกๆ ช่วยลดการกระตุ้นระบบประสาท และปรับจังหวะชีพจรให้ช้าลง ร่างกายจะรู้สึกหนัก และพร้อมนอนอย่างเป็นธรรมชาติ อีกนิสัยที่ทรงพลังคือการเคลียร์ความคิดค้างคา หลายคนเข้านอนพร้อมความกังวลเรื่องงานหรือปัญหาที่เจอในวันนั้น การบันทึกสิ่งที่ต้องทำในวันถัดไป หรือเขียนสิ่งที่รู้สึกขอบคุณลงสมุด ช่วยปลดปล่อยความคิดและทำให้จิตใจโล่ง ลดการตื่นกลางดึกเพราะคิดวนไปมา การฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อทีละส่วน หรือทำสมาธิสั้นๆก่อนนอน ช่วยให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทกทำงาน นำร่างกายเข้าสู่สภาวะพักผ่อนลึก การหลับลึกช่วยให้ฮอร์โมนการเจริญเติบโตทำงาน ซ่อมแซมเซลล์ และปรับสมดุลอารมณ์ เมื่อตื่นขึ้นมาจึงรู้สึกกระปรี้กระเปร่าแทนที่จะเพลีย การกำหนดเวลานอนและตื่นให้สม่ำเสมอทุกวันแม้วันหยุด เป็นอีกพฤติกรรมที่สร้างคุณภาพการนอนระยะยาว ร่างกายมีนาฬิกาชีวภาพคอยกำหนดวงจรการหลับและตื่น หากเรานอนและตื่นในเวลาใกล้เคียงกันทุกวัน ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการหลับจะเริ่มหลั่งในเวลาที่แน่นอน ทำให้ร่างกายง่วงตามธรรมชาติ และตื่นได้เองโดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก ผลลัพธ์คือการนอนที่ลึกขึ้น ตื่นมาแล้วสมองปลอดโปร่ง พร้อมรับวันใหม่โดยไม่ต้องพึ่งคาเฟอีนมากเกินไป เพื่อให้เห็นภาพ ลองจินตนาการถึงคนคนหนึ่งที่ปรับกิจวัตรเหล่านี้ในช่วงค่ำ เขาเริ่มปิดหน้าจอมือถือก่อนเวลานอนหนึ่งชั่วโมง ปรับไฟในห้องให้สลัวลง และใช้เวลา สิบห้า นาทีบันทึกสิ่งที่ต้องทำในวันถัดไป จากนั้นอ่านหนังสือเนื้อหาเบาๆจนรู้สึกง่วง เขานอนและตื่นในเวลาเดิมทุกวันแม้วันหยุด หลังจากทำต่อเนื่องเพียงสองสัปดาห์ ร่างกายเริ่มง่วงตรงเวลาทุกคืน ตื่นขึ้นมาโดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก รู้สึกสดชื่นและมีพลังตั้งแต่เช้า ความคิดปลอดโปร่ง วางแผนงานได้ดีขึ้น อารมณ์ระหว่างวันมั่นคง และไม่ต้องพึ่งกาแฟหลายแก้วเหมือนที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้เกิดจากนิสัยก่อนนอนเล็กน้อย แต่ทรงพลังในการฟื้นฟูร่างกายและสมองอย่างลึกซึ้ง สอง นิสัยคิดบวกที่สร้างโอกาสดีๆ การคิดบวกไม่ใช่เพียงการมองโลกสวยหรือปฏิเสธปัญหา แต่เป็นการฝึกสมองให้เลือกมุมมองที่เป็นประโยชน์ต่อการเติบโตและแก้ไขสถานการณ์ เริ่มจากการสังเกตความคิดของตัวเอง และเลือกตีความสิ่งที่เกิดขึ้นในทางที่สร้างพลัง มากกว่าปล่อยให้ความกลัวความโกรธหรือความผิดหวังครอบงำ เมื่อฝึกให้สมองมองหาทางออกมากกว่าปัญหา ร่างกายและจิตใจจะตอบสนองต่อโลกอย่างผ่อนคลาย ทำให้กล้าลงมือทำสิ่งใหม่ และเปิดรับความเป็นไปได้ที่คนคิดลบมองไม่เห็น นิสัยคิดบวกจึงเป็นรากฐานที่สร้างเงื่อนไขให้โอกาสเกิดขึ้น หัวใจสำคัญคือการมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน เมื่อเชื่อว่าเหตุการณ์ทุกอย่างคือโอกาสเรียนรู้ สมองจะเปิดกว้างต่อข้อมูลใหม่ และมองหาวิธีปรับปรุงตัวเอง การไม่กลัวผิดพลาดทำให้กล้าลองทำสิ่งที่คนอื่นหลีกเลี่ยง ซึ่งมักพาไปเจอโอกาสใหม่ เช่นงานที่ท้าทายความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าหรือโครงการที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิต การคิดบวกยังช่วยให้สื่อสารได้ดีขึ้น เพราะคนที่มองโลกในแง่ดีมีน้ำเสียงท่าทางและภาษากายเป็นมิตร ดึงดูดให้คนอยากเข้าใกล้ และเมื่อเครือข่ายความสัมพันธ์กว้างขึ้น โอกาสทางอาชีพหรือการร่วมมือในสิ่งใหม่ก็ย่อมตามมา นิสัยคิดบวกเชื่อมโยงกับการเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆในแต่ละวัน การขอบคุณสิ่งที่มี และให้กำลังใจตัวเองเป็นประจำ ช่วยให้สมองหลั่งสารแห่งความสุข ลดความเครียด และเพิ่มความยืดหยุ่นทางอารมณ์ เมื่อจิตใจมีพลังบวก เราตัดสินใจได้ดีขึ้น เพราะไม่ถูกกดดันจากความกลัวหรือความโกรธ การตัดสินใจที่ชัดเจนและมีเหตุผล มักนำไปสู่ผลลัพธ์ที่สร้างโอกาสระยะยาว เช่นการลงทุนที่รอบคอบ การเลือกงานที่ตรงกับศักยภาพ หรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ ในทางตรงกันข้าม ความคิดลบจำกัดมุมมอง ทำให้มองไม่เห็นช่องทางใหม่แม้อยู่ตรงหน้า อีกแง่มุมหนึ่งคือการเพิ่มพลังดึงดูดทางสังคม ผู้คนมักรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้คนคิดบวก ทำให้มีโอกาสพบผู้ร่วมงานหุ้นส่วนหรือผู้สนับสนุนที่พร้อมช่วยผลักดัน เมื่อคนเหล่านี้เห็นทัศนคติที่ดี พวกเขามักเต็มใจเปิดประตูให้ เช่นแนะนำงานใหม่ เสนอเข้าร่วมโครงการพิเศษ หรือให้คำปรึกษาที่มีคุณค่าในเวลาที่ต้องการ การคิดบวกจึงทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็ก ที่ดึงดูดทรัพยากรและผู้คนที่สอดคล้องกับพลังงานเชิงบวก เพื่อให้เห็นภาพ ลองสมมุติถึงคนที่ฝึกนิสัยคิดบวกในชีวิตประจำวัน เขาเริ่มจากการขอบคุณสิ่งเล็กๆสามอย่างในแต่ละวัน แม้ในวันที่มีปัญหาก็ยังจดสิ่งที่เรียนรู้จากเหตุการณ์นั้น ฝึกหายใจลึกๆเพื่อลดความเครียดเมื่อเจอเรื่องกดดัน และตั้งใจใช้คำพูดเชิงบวกเมื่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หลังจากทำต่อเนื่องไม่กี่เดือน เพื่อนร่วมงานเริ่มชวนเขาเข้าร่วมโครงการใหม่ เจ้านายมอบหมายงานสำคัญที่เปิดโอกาสให้แสดงความสามารถ และมีคนแนะนำให้รู้จักผู้ประกอบการที่มองหาพันธมิตร สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เกิดจากทัศนคติที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่นใจและความเป็นไปได้ จนยินดีมอบโอกาสดีๆให้มากกว่าคนที่มองโลกในแง่ร้าย สาม นิสัยเล็กๆที่ช่วยให้มีพลังทำงานทั้งวัน พลังงานในแต่ละวันไม่ได้เกิดจากการพักผ่อนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลรวมจากพฤติกรรมเล็กๆที่คอยเติมเชื้อเพลิงให้ร่างกายและสมองทำงานอย่างต่อเนื่อง นิสัยเล็กๆมีบทบาทสำคัญ เพราะทำได้จริงและสม่ำเสมอโดยไม่ต้องใช้แรงใจมาก เมื่อพฤติกรรมเหล่านี้กลายเป็นกิจวัตร ร่างกายจะค่อยๆปรับสมดุลของฮอร์โมนการไหลเวียนของเลือดและระบบประสาท ทำให้พลังงานถูกปลดปล่อยตลอดทั้งวันโดยไม่ตกหล่นกลางคัน การเปลี่ยนเพียงไม่กี่จุดสามารถสร้างผลลัพธ์ใหญ่ เพราะร่างกายตอบสนองต่อความสม่ำเสมอมากกว่าความพยายามที่เป็นครั้งคราว การเริ่มต้นเช้าวันด้วยการเคลื่อนไหวร่างกายแม้ไม่กี่นาที ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและปลุกระบบประสาทให้ตื่นตัว ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินและอะดรีนาลีนในปริมาณพอดี ทำให้สมองแจ่มใสและกระปรี้กระเปร่าตั้งแต่เช้า การดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอนช่วยชดเชยการสูญเสียน้ำ ทำให้การลำเลียงสารอาหารและออกซิเจนในเลือดราบรื่น เซลล์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ อาหารเช้าที่มีโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ป้องกันอาการอ่อนล้าหรือหิวโหยที่ทำให้สมาธิลดลงในช่วงสาย สิ่งเหล่านี้เป็นพฤติกรรมเล็กๆแต่มีผลต่อวงจรพลังงานอย่างเป็นรูปธรรม ระหว่างวันนิสัยเล็กๆอย่างการลุกยืดเส้นยืดสายทุกชั่วโมงหรือเดินสั้นๆ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ลดการตึงของกล้ามเนื้อและความเมื่อยล้า สมองได้รับออกซิเจนเพิ่มขึ้น ทำให้ความคิดและการตัดสินใจมีประสิทธิภาพมากขึ้น การพักสายตาจากหน้าจอเป็นระยะ ช่วยลดความเครียดทางสายตาและป้องกันอาการปวดศีรษะ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของความเหนื่อยล้า การกำหนดเวลาพักเล็กๆ อย่างมีวินัย ทำให้ร่างกายมีจังหวะ refresh และกลับมามีพลังต่อเนื่อง มากกว่าการทำงานยาวโดยไม่หยุดพัก การจัดการความคิดก็สำคัญไม่แพ้การดูแลร่างกาย นิสัยการวางแผนงานตั้งแต่เช้าหรือก่อนเริ่มทำงาน ช่วยให้สมองไม่ต้องเผาผลาญพลังงานกับการตัดสินใจซ้ำๆตลอดวัน เมื่อรู้ลำดับความสำคัญ เราจะใช้พลังงานกับงานสำคัญที่สุดก่อน ลดความเครียดและการสูญเสียสมาธิ การฝึกหายใจลึกๆ หรือทำสมาธิสั้นๆ ในช่วงพักกลางวัน ช่วย reset ระบบประสาท ลดฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอล และเติมความสดชื่นให้ร่างกาย จนรู้สึกเหมือนได้พักเต็มที่แม้ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที นิสัยเล็กๆ เหล่านี้สอดประสานกันสร้างวงจรพลังงานที่สมดุล เมื่อร่างกายได้รับน้ำและอาหารที่ถูกต้อง เคลื่อนไหวเป็นระยะ และสมองได้รับการพักผ่อนสั้นๆ ฮอร์โมนและการไหลเวียนของเลือดจะทำงานได้ดี พลังงานจึงถูกปล่อยอย่างสม่ำเสมอทั้งเช้าบ่ายและเย็น ไม่เกิดอาการพุ่งสูงแล้วตกฮวบเหมือนการดื่มกาแฟหรือกินน้ำตาล ทำให้ทำงานได้ยาวนานโดยไม่ต้องพึ่งสารกระตุ้นเพิ่มเติม เพื่อให้เห็นภาพ ลองสมมุติว่ามีคนหนึ่งเริ่มปรับพฤติกรรมเพียงไม่กี่อย่างในแต่ละวัน เขาดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีที่ตื่น ลุกยืดเส้นตอนเช้าสามนาที จัด list งานสำคัญก่อนเริ่มงานจริง ระหว่างวันลุกขึ้นเดินรอบโต๊ะทำงานทุกชั่วโมง และพักสายตาด้วยการมองวิวไกลๆในช่วงบ่าย หลังจากทำต่อเนื่องเพียงสองสัปดาห์ เขาพบว่าความง่วงช่วงบ่ายลดลงอย่างชัดเจน สมาธิในการทำงานดีขึ้น งานที่เคยใช้เวลายาวนานกลับเสร็จเร็วกว่าที่คาด ร่างกายรู้สึกเบาสบายแม้ทำงานทั้งวัน โดยไม่ต้องดื่มกาแฟหลายแก้ว ผลลัพธ์นี้ไม่ใช่เพราะโชค แต่เกิดจากนิสัยเล็กๆ ที่คงพลังงานให้ร่างกายและสมองทำงานเต็มศักยภาพตลอดวัน ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องก้าวเล็กสู่ก้าวใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ